สวัสดีครับ เรื่องเด็ด 7 ยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว พรีเมียร์ลีกในยุคของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ก่อนอื่นฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของพวกเรา แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ หากย้อนกลับไปนับตั้งแต่เริ่มต้นของยุคใหม่ของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ตอนปี 1992 นั้น ก็ต้องบอกครับว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขามียอดทีมที่พร้อมเป็นแชมป์อยู่ตลอดเวลา หนึ่งทีมครับที่กล้าบอกได้เลยว่า นั่นคือยุคสมัยของพวกเขานับตั้งแต่วันแรกของการมีพรีเมียร์ลีก ทีมนั้นครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์มาได้แทบจะตลอดเวลา ผู้ท้าชิงมากหน้าหลายตาครับสลับกันขึ้นมาสู้ ชนะบ้างแพ้บ้าง เป็นแชมป์บ้างแต่ส่วนใหญ่จะจบที่แมนยูของเซอร์เล็กครับคว้าแชมป์ได้ในตอนจบ ผู้ท้าชิงครับมีรายชื่อมากมายทั้งอาร์เซนอลยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ เชลซีนับตั้งแต่การเข้ามาเทคโอเวอร์ของโรมันอับราโมวิชที่มีโค้ช world class มากหน้าหลายตาครับไม่ว่าจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่หรือทางด้านของคาร์โล อันเชลอตติ และอีกมากมาย จนมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เริ่มต้นในการลุ้นแชมป์ตั้งแต่ยุคของโรเบโตมันชินีเป็นต้นมา ครั้งหนึ่งครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นเพียงเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญเท่านั้นสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาครับ จนถึงจุดที่พร้อมที่จะเป็นยอดทีม หลังจากที่เซอร์เล็กฟูกูสันครับวางมือ ในทันทีครับแมนซิตี้เริ่มต้นคว้าแชมป์ในยุคของเปเยกรินีทันที ตามด้วยการต่อยอดในยุคของเป๊ปกัวเดโอล่าครับ พวกเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ จนกระทั่งมันเป็นไปตามที่เห็นครับ แมนซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับโดยเฉพาะในยุคของเป๊ป โดยที่พวกเขาเนี่ยถูกมองเป็นเต็งแชมป์ครับ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีก แต่ในรายการ UEFA Champions League ก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่ยืนยันได้ว่านี่คือยุคของพวกเขา ก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องปกติครับ หลายคนอาจมองว่าคงเป็นเรื่องยาก สำหรับทีมของพวกเขา ที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ติดต่อกันในยุคสมัยนี้ มันก็มีแค่แมนยูแหละครับที่เคยทำได้ในยุคของพรีเมียร์ลีกอย่างจริงจัง กับการป้องกันแชมป์ได้อยู่หลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ซิตี้ยุคเป๊ปครับ จะทำได้บ้างเช่นเดียวกัน ในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ยืนยันได้ครับมันคือยุคของพวกเขาก็คือความแข็งแกร่ง แมนซิตี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากถึง 4 จาก 5 ฤดูกาลหลังสุด โดยที่คู่แข่งหลักๆของพวกเขาครับที่สามารถพอฟัดพอเหวี่ยงได้กับเรือใบสีฟ้าก็คือลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปครับตลอดในช่วง 5 ฤดูกาลหลังสุด โดยที่มาตรฐานของพวกเขาครับ สูงจนคู่แข่งสู้กันลำบาก โดย 2 จาก 4 ครั้งที่ว่าที่แมนซิตี้คว้าแชมป์ครับ แมนซิตี้หักอกลิเวอร์พูลที่มีแต้มมากกว่า 90 แต้ม นี่ทำให้เห็นว่าแมนซิตี้สร้างมาตรฐานเอาไว้สูงมากแค่ไหน และมัน ดูจะยากเหลือเกินครับสำหรับผู้ท้าชิงที่จะมาแย่งแชมป์จากพวกเขา มากไปกว่านั้นครับถ้าหากว่าทางฝั่งของแมนซิตี้คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล 2022-2023 นั้นพวกเขาจะกลายเป็นทีมแรกครับนับตั้งแต่ที่แมนยูทำได้ในปี 2009 ที่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 3 สมัยติดต่อกัน แม้ว่าในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจะขวางทางอยู่ก็ตาม ต้องบอกเลยครับว่ามีโอกาสสูงมากที่เรือใบสีฟ้าจะยังแข็งแกร่งต่อไปแบบนี้สมกับเป็นยุคสมัยของพวกเขา นี่แหละครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของพวกเขาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ คิดว่าแมนซิตี้นี่คือยุคของพวกเขาหรือเปล่าหรือคิดเห็นอย่างไรก็บอกเข้ามาได้นะครับ และฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ด 7 ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ